ในช่วงแรกนะครับเราได้ฟังดรสุรศรีวงศ์สมานรองเลขาธิการสภาการศึกษาได้มาพูดถึงจุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้มาแล้วนะครับช่วงที่สองนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพของบรรยากาศการร่วมกิจกรรมกันบ้างนะครับระหว่างคุณครูผู้ปกครองต่างๆและนักเรียนปฐมวัยกันนะครับว่ากิจกรรมครั้งนี้จะสนุกสนานมากแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ในกิจกรรมหนึ่งก็คือเราจะมีการเล่านิทานนะคะมีการส่งเสริมให้ให้ หนูๆเนี่ยลองเลือกนิทานที่อยากอ่านหรืออยากให้คุณครูเล่าให้ฟัง มีเรื่องของการฝึกเขียนคัดไทยแล้วก็จะมีสมุด แจกนะคะเป็นสมุดที่ให้เด็กเขียนก็ไก่ขอไข่เป็นจุดๆๆให้ฝึกใช้มือฝึกเขียนนะคะ ค่ะค่ะคัดลายมือฝึกลากเส้นฝึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตอนก่อนจะกลับนะคะเราก็จะมีแจกหนังสือนิทานให้เด็กทุกคนกลับไปเพื่อไปอ่านให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังรวมถึงจะมีเป็นชุดเป็นชุดเลยเป็นซีรีส์เลยเนี่ยนะคะเพื่อให้โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนที่เขาเป็นศูนย์ดูแลเด็กนะคะรับไปเพื่อไปจัดเป็นมุมมุมรักการอ่านที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นก็เป็นการ ต่อเนื่องจากกิจกรรมที่ที่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจัดในสิบสองแห่งแห่งละหนึ่งวันเนี่ยนะคะก็ให้โรงเรียนเนี่ยเอาหนังสือเอาของเล่นอุปกรณ์ที่เราได้รับแจกแจกไปเนี่ยนะคะรวมถึงมีตุ๊กตาอะไรให้เด็กด้วยเนี่ยก็ไปจัดมุมที่โรงเรียนที่ศูนย์เพื่อส่งเสริมเด็กคนอื่นที่อาจจะไม่ได้มานะคะให้เข้ามากิจกรรมให้มาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนต่อไปได้ค่ะอันนี้ก็คิดว่ากิจกรรมนี้เราจัดที่หัวหินแล้วเนี่ยก็จะจัดต่อเนื่องอีกเก้าแห่งทั่วประเทศนะคะก็จะครอบคลุมทุกภาคของประเทศไทยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาก็จะได้ ประมวลสรุปผลเพราะว่าในช่วงบ่ายเนี่ยเรามีการให้ผู้ปกครองให้คุณครูได้ได้ให้ความเห็นเป็นเชิง feedback ว่าในเรื่องของการพัฒนาเด็กเนี่ย ท่านมีปัญหาอะไรท่านอยากจะเสนอให้ภาครัฐแก้ไขอะไรอยากจะให้ส่งเสริมตรงไหนจากสิบสองแห่งแล้วเนี่ยเราก็จะรวมทั้งหมดมาสังเคราะห์นะคะ เป็นข้อมูลในเชิงวิชาการนะคะเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยต่อไปเนี่ยนำเสนอต่อคณะกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพงเทพเทพกาญจนาเป็นรองประธานค่ะอันนี้ท่านก็จะได้ถือว่าความคิดเห็นที่ได้ทั้งสิบสองแห่งนะคะซึ่งครั้งแรกเราเปิดตัวที่กรุงเทพมหานครเราจัดในวันที่หนึ่งและสองที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์นะคะซึ่งตรงนั้นท่านรัฐมนตรีก็ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะก็จะรวบรวมทั้งหมดนำเสนอ ต่อคณะกรรมการดังกล่าวซึ่งก็คิดว่าท่านนายกท่านรองนายกก็จะได้รับ ข้อมูลจากผู้ที่ปฏิบัติโดยตรงค่ะพัฒนาเป็นนโยบายและแผนต่อไปได้ค่ะ ก็ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะคะเพราะผู้ปกครองเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิด ลูกมากที่สุดนะคะก่อนที่จะส่งไปโรงเรียนนะคะในการจัดกิจกรรมตั้งแต่ที่กรุงเทพแล้วนะคะภาคบ่ายเนี่ยก็จะเน้นว่าท่านผู้ปกครองเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเราเราแจกหนังสือก่อนหนังสือเนี่ยก็จะวิธีเลี้ยงดูลูกนะคะทำยังไงถึงจะกระตุ้นพัฒนาการของสมองเขาบอกว่าอ่านหนังอ่านหนังสือให้ลูกฟังวันละห้านาทีลูกก็จะสมองดีตลอดไปทำยังไงถึงจะให้ลูกทานอาหารที่มีไอโอดีนนะคะก็จะเป็นการทานไอโอดีนเนี่ยเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ทำอย่างไรถึงจะทานอาหารครบห้าหมู่ทำอย่างไรถึงจะดูแลรักษา ร่างกายให้สมบูรณ์นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ขณะเดียวกันเรื่องของการเลี้ยงดูลูกการให้เวลากับลูกนะคะก็ยิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้นตอนบ่ายเนี่ยเราก็แบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆคือถ้าแบ่งกลุ่มใหญ่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้รับฟังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่านผู้รู้นะคะบางทีท่านจบจิตวิทยาเด็กหรือจบจิตวิทยาพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยได้มีประสบการณ์ในเรื่องการเลี้ยงดูลูกก็จะได้คุยโดยตรงว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะให้เวลากับลูกเป็นอันดับหนึ่งนะคะลูกกลับมาบ้านทำยังไงถ้าจะอยากให้ลูกสนใจการเรียนคุณแม่คุณแม่ต้องสนใจก่อนกลับมาก็ต้องถามมีการบ้านไหมคุณครูให้ทำอะไรบ้างนะคะลูกก็เห็นว่าเออพ่อพ่อแม่ก็สนใจลูกก็จะสนใจเรียนนะคะตรงนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานเลยที่ควรจะต้อง ปลูกฝังและให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ บางทีเนี่ย ถ้ารู้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคิดว่าการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยพัฒนาได้เด็กฉลาดสร้างได้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอให้ฝากถึงคนที่อยากจะไปในครั้งต่อไปต้องเตรียมตัวยังไงดีคะ
ค่ะก็สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาก็จะจัด สิบสองแห่งนะคะ ครั้งต่อไปนะคะที่ วันที่เสาร์ที่สี่จัดไปแล้วนะคะที่ จังหวัดตากนะคะครั้งที่ ห้าก็คือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาที่ขอนแก่นสิบแปดพฤษภาที่มุกดาหารสิบเก้าพฤษภาที่อุบลยี่สิบสองพฤษภาที่ภูเก็ตยี่สิบห้าพฤษภาที่เชียงรายยี่สิบแปดพฤษภาที่ยะลาแล้วก็ยี่สิบเก้าที่หาดใหญ่เก้ามิถุนาที่สตูลค่ะก็อยากฝากท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลเด็กหรือ เด็กๆทั้งหลายที่ฟังอยู่นะคะหรือดูอยู่เนี่ยถ้าหนูๆคุณพ่อคุณแม่อยากเข้ามาร่วมนะคะก็ขอให้ ติดต่อแจ้งมาที่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้เลยนะคะหรือเปิดเว็บไซต์ของสภาการศึกษาแล้วก็แจ้งความประสงค์มานะคะเราก็จะ รับสมัครส่งลงชื่อท่านไว้นะคะแล้วก็เมื่อเขาร่วมแล้วเราก็จะมีเป้มีตุ๊กตามีหนังสือ นิทานให้หนูๆทั้งหลายไปอ่านที่บ้านนะคะแล้วก็ฝึกสมุดคัดลายมือฝึกเขียนนะคะก็อยากเชิญชวนให้ ทุกท่านที่สนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมที่ดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะร่วมมือการจัดเนี่ยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาก็จะร่วมกันกับสำนักงานเขตพื้นที่ร่วมกับโรงเรียน อนุบาลที่อยู่ในจังหวัดดังกล่าวนะคะท่านก็อาจจะ สอบถามได้กับหน่วยงานเหล่านั้นนะคะที่ดูแลในเรื่องของเด็กปฐมวัยนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงานเด็กดีเด็กฉลาดตามรอยพระบาทรักการอ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กคุณครูรวมไปถึงผู้ปกครองทุกท่านนะครับและกลับมาพบกับ Business Forum กับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าที่นี่ครับกรุงเทพธุรกิจทีวีทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทยสวัสดีครับ